ทุกคนพีเรียดพีใจแซ่บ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  เรื่องตาเถรตกใต้ถุนท่านขุนจะลองอยู่ล่างฤๅ แกเรื่องนี้เป็นแบบพีเรียดไทย feel นายบ่าวอะไรอย่างงี้เว้ยแล้วก็ feel good feel ใจนะแต่ว่าแซ่บมาก แล้วภาษาสวยมากแก เรื่องนี้สลับโพนะฉันบอกไว้ก่อนแต่ฉันบอกเลยว่าแบบ อร่อย ก็คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องราวของเรื่องบ่าวหนุ่มแบบรูปร่างกำยำ คือเรื่องเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไปเว้ยก็คือทำไร่ทำสวนอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าใครจะแบบจ้างไปทำอะไรบางทีก็แบบช่วยแม่กับย่าแบบหาบของไปขายในตลาดอะไรอย่างงี้แล้วอยู่มาวันหนึ่งแม่ของเรืองอ่ะก็เกิดป่วยกระทันหันก็เลยแบบต้องใช้เงินเยอะขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเรืองอ่ะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่านายเฟื่องเฟื่องก็มาบอกเรืองว่าแบบเอ้ยเนี่ยท่านเรือนที่เรือนท่าน โอ๊ยโอ๊ย ลิ้นพันกันคฤหาสน์ท่านขุนเนี่ยแบบกำลังแบบขุดบ่อน้ำอยู่เรืองก็เลยไปรับจ้างขุดบ่อน้ำจ้ะ แล้วทีนี้พอทำงานเสร็จใช่ปะตอนที่แบบต่อแถวรับเงินอะไรเงี้ยเรืองก็เลยถามบ่าวของท่านขุนว่าแบบมีงานพิเศษอะไรเพิ่มอีกไหมแบบ ถ้ามีอะไรก็เรียกได้เลยนะอะไรเงี้ยเหมือน feel ต้องการเงินทีนี้เรื่องมันก็ไปถึงหูท่านขุนเว้ยท่านขุนก็เลยเรียกเรืองเข้าไปถามว่าแบบ เป็นอะไรแบบว่าทำไมถึงต้องการใช้เงินอะไรเงี้ยแบบต้องการใช้เงินมากเหรอมีอะไรเกิดขึ้น เรืองก็เลยบอกว่าแม่ป่วยนู่นนี่นั่นเล่าให้ฟัง ท่านขุนฮีก็แบบใจดีมีเมตตาจ้ะก็เลยให้เงินเรืองมาแล้วก็บอกว่าให้เอาไปจ่ายแบบค่าโรงหมออะไรเงี้ย เรืองฮีก็แบบ ลูกฉันเป็นคนดี เรืองมันก็มีความเกรงอกเกรงใจอย่างมากตอนแรกก็จะไม่รับเว้ยแต่ท่านขุนก็บอกว่าเอาไปเถอะถือว่าเป็นค่าจ้างล่วงหน้า เรืองก็เลยอ่ะโอเครับมา ทีนี้เรื่องราวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยคือเรืองก็แบบได้รับความเมตตาจากท่านขุนใช่ไหม ตอนแรกฮีก็แบบแปลกใจนิดนึงเพราะว่าแบบชื่อเสียงของท่านขุนแบบที่เคยได้ยินมาเนี่ย มันไม่ใช่แบบนี้คือท่านขุนแบบโหดร้ายแบบดุมากอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบที่เรืองเจอมันไม่ใช่แกมันคือแบบเฮ้ยท่านขุนออกจะใจดีมีเมตตาอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนวันหนึ่ง เรืองก็ได้ยินข่าวอีกว่าเรือนท่านขุนเปิดรับบ่าวก็เลยไปสมัครเว้ยโดยที่ไม่รู้เลยว่าที่ท่านขุนเปิดรับสมัครอ่ะคือรับสมัครลูกสวัสดิ์ ลูกสวัสดิ์คืออะไร ก็คือนายคณิกาจ้ะแบบว่าเป็นบ่าวรับใช้ยามวิกาลก็นี่แหละคือแล้วลุงสุกอะที่เป็นบ่าวหัวหน้าบ่าวรับใช้ของท่านขุนใช่ป่ะตอนแรกเห็นหน้าเรืองก็แบบตกใจเว้ยเพราะว่าไม่คิดว่าท่านขุนอะจะชอบแนวนี้อะไรอย่างงี้แก แต่ก็แบบอ่ะลองเสี่ยงดูส่งมันเข้าไปสัมภาษณ์สักหน่อย ตอนแรกท่านขุนเห็นก็ตกใจเว้ยแล้วก็แบบจะไม่รับด้วยก็แบบ feel ว่าเออกลับบ้านไปอะไรเงี้ยแต่เรืองไอ้เรืองลูกฉันเป็นนักสู้จ้ะ เรืองก็บอกท่านขุนเลยว่าทำไมไม่ลองดูก่อนแบบลองดูก่อนไหมอะไรเงี้ยอาจจะแบบทำได้ก็ได้ถ้าแบบทำแล้วไม่ถึงใจก็ไม่ต้องจ้างก็ได้ ท่านขุนก็ด้วยความเมตตาหรือหน้ามืดตามัวอะไรก็ไม่รู้ก็เลย รับเรื่องจ้ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะเขาก็ได้เข้ามุ้งกันสมใจ แกแล้วเรื่องเนี่ยภาษาดีมากคือคุณไรอะเขาจั่วมาตั้งแต่แรกเลยนะว่าเรื่องนี้เขาจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบบรรยายแบบ ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้แบบมาถึงก็ฟัดกันนัว แต่จริงๆฉันว่าก็นัวอยู่นะ คือมัน ฉันขอคิดคำก่อนคือฉันว่าคุณไรอะบรรยายดีมากเว้ยคือที่บอกว่าช้าๆเนี่ยสำหรับฉันที่ฉันรู้สึกก็คือไม่ได้มาถึงก็แบบ เสียบกันเลยอะไรเงี้ยคือไม่ใช่คือจะมีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วเรื่องเนี้ย consent แบบ 100% consent มากแต่เป็น consent ที่แบบไม่น่าเบื่อเว้ย คือฉันบอกเลยว่าไฟลุกทุกตอน คือใครจะอ่านเรื่องเนี้ยเตรียมยาดมก่อนเลยค่ะเป็นอย่างแรก ช้าแบบใดช้าได้แบบ ตาแตก แต่นี่แหละฉันขอชมอีกทีว่าภาษาสวยมากคือเป็นภาษาสวยที่อ่านง่ายแล้วก็คุณไรอ่ะเขาจะใช้แบบ ก็คือด้วยความที่มันเป็นพีเรียดใช่ปะมันก็จะมีแบบการใช้คำเก่าอะไรอย่างงี้เว้ยคือน่าสนใจมากแต่ฉันบอกเลยว่าคำไหนที่แกอ่านแล้วแกแบบสงสัยอะว่าแบบคำนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ เขาไม่ได้เขียนผิดนะเขาไม่ได้ใช้คำผิดนะคือมันเป็นคำที่ถูกต้องเว้ยแต่ เป็นคำที่เราไม่คุ้นเคยฉันชอบมากอันเนี้ยแล้วคุณไรเขาก็จะมีแบบว่าใส่เชิงอรรถอะไรเงี้ยก็คือ สนุก ฉันไม่กล้าพูดคำนั้นได้ความรู้ด้วย แล้วก็ตอนเนี้ย คุณไรลงจบแล้วใน readawrite เว้ยน่าจะอ่านฟรีถึงวันที่17แต่ว่า มีอีบุ๊กแล้ว แล้วก็อีบุ๊กมี2เล่มก็คือเล่มแรกอ่ะจะเป็นเนื้อเรื่องหลักทั้งหมด เล่มที่2จะเป็นตอนพิเศษซึ่งฉันบอกเลยว่าไม่ควรพลาด ฉันไปอ่านตอนพิเศษมาแล้ว แกตอนพิเศษดีมากคือเรื่องหลักอ่ะ ฉันว่ามันก็จะคล้ายๆ PWP เว้ยคือก็จะเน้นแบบ เรื่องในมุงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ในตอนพิเศษอ่ะจะมีแบบขยายความมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในแบบ เรื่องราวของท่านขุนกับเรื่องอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวฉันที่ชอบอ่านนิยายแบบเน้นเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยคือไปอ่านตอนพิเศษแล้วอิ่มมากแกคือแกจะได้แบบ เห็นถึงแบบความไว้เนื้อเชื่อใจอะไรของท่านขุนกับเรืองแล้วก็จะได้เห็นท่านขุนในมุมของลุงสุขเว้ยคือลุงสุขเนี่ยเป็น หัวหน้าคนรับใช้ใช่ปะที่แบบว่าอยู่กับท่านขุนมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบพ่อของท่านขุนเว้ย แล้วแกก็จะได้คำตอบว่าทำไมท่านขุนถึงเป็นคนดุอะไรเงี้ยในสายตาคนอื่น อะยังไงแบบมีเฉลยค่ะ แล้วก็ถ้าแกจะได้เจอกับขุนเพชรเพื่อนสนิทของท่านขุนด้วยที่แบบ มันเป็นไอตัวร้าย แต่แบบฮีก็มีเหตุผลของฮีอ่ะฉันอ่านแล้วฉันก็แบบ เออก็ได้ ตอนแรกอ่ะ อันนี้ฉันกาวเองฉันก็คิดว่าแบบขุนเพชรแบบแอบชอบท่านขุนเปล่าวะแบบ คิดไม่ซื่อปะเนี่ยเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อปะเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ใครอาจจะแบบอยากลงเรือผีกับฉันฉันก็ไม่รู้ <laughs> ฉันบอกเลยว่าตอนแรกฉันแอบเรือผีเบาๆด้วย ก็นี่แหละค่ะไปค่ะอย่าพลาดฉันไม่อยากให้พลาดเรื่องนี้ดีมากที่บอกว่าดีมากยังไงก็คืออันเนี้ยฉันเป็นความเห็นส่วนตัวของฉันนะคือปกติแล้วอะ ถ้าใครตามช่องฉันนะคือฉันจะชอบนิยายที่แบบเดินเรื่องเร็วๆอะไรเงี้ยแบบไปไวๆฉิบฉับฉิบฉับ แล้วก็จะไม่ค่อยถนัดพวกงานที่แบบ ค่อยเป็นค่อยไปหรือว่างานที่ไม่เน้นเนื้อเรื่องเว้ยอันนี้คือมันเทสส่วนตัวนะ แต่ฉันอ่านเรื่องเนี่ยคือ ฉันบอกเลยว่ามันแบบ ล้มล้างความคิดความเชื่อของฉันมากคือจริงๆแล้วอะ เรื่องเนี่ย แทบไม่มีอะไรที่ตรงเทสฉันเลยเว้ยแต่พออ่านแล้วคือแบบฉันรู้สึกเลยว่าแบบ จริงๆแล้วเราควรเปิดใจนะ คือฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะชอบเรื่องนี้แต่ มันดีมากแกคือฉันอ่านแล้วฉันชอบอะคือฉันก็งงเหมือนกันว่าแบบแล้วที่ผ่านมาที่เราคิดว่าเราไม่ชอบ แบบนี้ มันคืออะไร งง ก็นั่นแหละแกฉันไม่อยากให้พลาดคือเรื่องเนี้ยติ๊กถูกทุกข้อภาษาสวยแบบเดินเรื่องดีสำนวนดี มีประเด็นหลายๆอย่างที่แบบ ฉันว้าวอะฉันรู้สึกว่าคุณไดอะเขาค่อนข้างใส่ใจเว้ยเพราะว่าเขาใส่เรื่องแบบ หนึ่งเรื่อง consent ใช่ปะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบใส่เข้ามา แต่ว่า กลมกล่อมกลืนไปกับเนื้อเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ตั้งใจใส่มาเพื่อแบบกันดราม่าหรืออะไรเงี้ยคือมันใส่เข้ามาเป็นเรื่องเดียวกันแล้วฉันรู้สึกว่าอ่านแล้วมันไม่ฝืนนึกออกปะ คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ใส่เข้ามาเพราะว่าตอนนี้แบบวงการนี้มัน กำลังมีประเด็นอยู่ต้องใส่อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่เว้ยฉันอ่านแล้วฉันรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย มันเราไม่ได้จำเป็นต้องแบบตระหนักอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันเราอ่านแล้วเรา เข้าใจไปเองเราซึมซับไปเองอะไรเงี้ยซึ่งฉันว่าดีมากอันเนี้ยขอชมเลยเพราะว่า ฉันว่า ทำได้ยากนะ แต่แบบ ใครอยากรู้ว่าฉันพูดถึงอะไรต้องไปลองอ่านค่ะ ฉันนึกก่อน ฉันพูดอะไรขาดตกอีกไหม อ๋อ ฉันขอพูดเรื่องสลับโพนิดนึง คือฉันก็ไม่ค่อยเคยเจอนิยายที่ ไรตั้งใจเขียนสลับโพอะนึกออกปะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าหลายๆคนก็จะแบบแอบกังวลนิดนึง เพราะว่าหลายๆคนก็ ค่อนข้างซีเรียสเรื่องโพกัน เยอะเนาะ แต่ส่วนตัวฉันอะไม่ซีเรียสเพราะฉันชอบสลับโพมันอ